อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
คอบบี้ไมนูกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าข่ายจะได้เพิ่มค่าเหนื่อยเป็น 2 เท่าแบบไม่ต้องเซ็นสัญญาใหม่ เนื่องจากสถานะเวลานี้จ่อถึงเกณฑ์ รายงานจาก Star Sport บอกว่า แข้งวัย 18 ปี ซึ่งมีสัญญาอยู่กับแมนยูจนจบฤดูกาล 2026-2027 ปัจจุบันได้ค่าเหนื่อย 10,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งตามเงื่อนไขระบุไว้ว่าดีลฉบับดังกล่าว สโมสรต้องเพิ่มค่าเหนื่อยเป็น 2 เท่าให้กับเขา หากกลายเป็นตัวหลักชุดซีเนียร์ของผู้จัดการทีมเอริกเทนฮาก คอบบี้เดิมโดนวางเป็นแข้งโปรดของเทนฮากแต่แรก แต่ทว่าผิดแผนเพราะเจ็บข้อเท้าช่วงปรีซีซั่นกระทั่งฟื้นกลับมาเคาะสนิมได้ และได้รับโอกาส 3 นัดต่อเนื่อง ไล่จากการปราบเอเวอร์ตัน 3-0 เสมอกาลาตาสลาย 3-3 ในแชมเปี้ยนส์ลีก และล่าสุดแพ้นิวคาสเซิล 1-0 แม้ไม่ได้เผยรายละเอียดเงื่อนไขชัดเจนว่าคืออะไรบ้าง ทราบแค่ว่า ดาวเตะรายนี้กำลังจะเข้าเกณฑ์เพื่อเบิ้ลค่าเหนื่อย การก้าวมาเป็นดาวเตะลูกหม้อคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้โซฟิยาน อัมราบัตกองกลางที่ยืมมาจากฟิออเรนติน่าอาจไม่ถูกใช้ออปชั่นซื้อขาด ฟุตบอลอินไซเดอร์รายงาน แมนยูไนเต็ดยังไม่ตัดสินใจว่าจะซื้อขาดอัมราบัตจากฟิออเรนติน่าในซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงดึงแข้งวัย 27 มาใช้งานในซีซั่นนี้โดยจ่ายค่ายืมที่ 10 ล้านยูโร และมีออปชั่นในการซื้อขาดที่ 20 ล้านยูโร แม้จะลงสนามไปแล้ว 13 เกมในทุกรายการ แต่ได้อยู่ในสนามเต็ม 90 นาที 2 เกมเท่านั้น และยังไม่เคยทำประตูหรือแอสซิสต์ จากรายงานของฟุตบอลอินไซเดอร์ระบุ แมนยูไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของอัมราบัต จะขอรอดูผลงานในช่วงที่เหลือของฤดูกาลต่อไปก่อน แม้ว่าปัจจุบันทีมจะขาดกองกลางหลายคนทั้งคาเซมิโร่ เอริกเซน เมสันเมาท์ที่บาดเจ็บ แต่ในเกมล่าสุดกับนิวคาสเซิลเจ้าตัวก็เป็นแค่ตัวสำรอง โดยเทนฮากใช้แม็กโทมิเนกับคอบบี้ไมนูเป็นตัวจริง ส่วนอัมราบัตได้ลงเล่น 10 นาทีสุดท้ายแทนไมนู